โอ้ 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 <laughs> นี่มันเห็ดตัวนี้นี่ โอ้ เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับ EP ลองของนะคะ จะบอกว่าทุกคนวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ อาจจะมีลองของเยอะนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดพี่ปุ๊กเล่นแบบธรรมดานะคะ มันจะต้องใช้เวลาคิดนานมากเลย แล้วก็ทีนี้เนี่ยตอนนี้ที่ทุกคนกำลังดูอยู่นะคะ ปุ๊กน่าจะอยู่ที่ทะเลแล้วค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ อะไรที่มันต้องคิดเยอะๆนะคะ ปุ๊กก็เลยยังไม่ได้ทำเอาไว้นะคะ ขอทำอะไรที่มันง่ายๆก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ใน Endless Mode นะคะ ในโลกของอียิปต์ค่ะ ความจริงมีคนอื่นบอกว่าให้ไปที่โลกอื่นนะคะ แต่ว่าตัวเกมนี้ยังไม่ได้ไปปลดล็อกเลย ต้องมานั่งเล่นใหม่ตั้งแต่ EP แรกในทุกโลกเลยค่ะทุกคน ดังนั้นช่วงนี้ขอเป็นอียิปต์ไปก่อนนะจ๊ะ mission ของเราก็คือเล่นตัวเดียวทั้งเกมเลยเล่นยังไงให้ชนะนะคะ แล้วครั้งที่แล้วเนี่ย ทุกคนรอ mover ไปหมดแล้วค่ะทุกคน ดังนั้นเราจะพยายามไม่ให้ซอมบี้นะคะ หลุดเข้าไป เราจะมาดูว่าเราจะรอดไหมนะคะ เอาละเราต้องเลือกต้นไม้ดีๆอ่ะสวยแล้ว <laughs> ไม่รู้จักสักต้นเลย เดี๋ยวขอเปิด 2,000 Oh no ฉันไม่รู้จักสักต้น อันนี้น่าจะติดพิษปะ ตัวนี้เหมือนจะติดพิษใช่ไหม เอาตัวนี้ละกัน ฉันเลือกตัวนี้ละกัน มันคืออะไรอะตัวนี้เนี่ย ลองดูนะคะ เฮ้ย มันทำให้ติดพิษหรือเปล่า ไม่รู้อะทุกคนลองเล่นดูก่อนนะคะ ว่ามันจะรอดเปล่า เฮ้ย ได้อยู่ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวอื่นเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวอื่นเลย งั้นฉันก็ไล่ลงทั้งแมปเลยละกัน ได้อยู่ ตอนแรกคิดว่าต้องเอาไปสวมใส่ต้นไม้อะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าต้องใส่เรื่อยๆทุกคน โอเค ใส่เรื่อยๆ ใส่ยังไงก็ไม่เต็มแมป เพราะว่าซอมบี้มาเรื่อยๆ โอเค โอเค โอ้ไม่ มากันเร็วจริง โอ้ไม่ เดี๋ยวนะ ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะใส่ทันหรือเปล่าเนี่ยแหละอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่านี่มันด่านมันเริ่มยากแล้วทุกคน โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนั่งไล่ใส่ก่อน รอ mover เราไม่มีแล้วนะทุกคน รอ mover เราไม่มีแล้ว โอเค โอเค อึบ อ๋อ มันระเบิดตัวเอง มันระเบิดตัวเอง ใช่ไหมมันระเบิดตัวเองใช่ไหม เอองั้นเราก็ใส่เฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ย เออ ให้มันระเบิดตัวเองไป โอเคงั้นเราใช้แผ่นเดียวก็น่าจะรอดนะคะสำหรับด่านนี้ เก็บไปด้วย โอ๊ะโอ๊ะข้างหน้าก็ต้องวาง ฮึบ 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 มือระรัวมากเลยทุกคน โอเค โอเค แล้วถ้าเกิดเราใส่ booster ตรงเนี้ยใส่ booster เข้าไปอะ ใส่ booster ได้ไหมใส่ไม่ได้ว่ะ โอเค มันระเบิดทีคือระเบิดจากตรงนี้แล้วมันมีผลต่อทั้ง map เลยเหรอ โอเคเรียบร้อยนะคะน่าจะผ่านนะคะ นี่เราไม่ได้เร่งเวลานี่นะอ่ะเร่งเวลาให้ละ โอเคโหดตัวนี้โหดอยู่ โหดอยู่นะคะผ่านนะคะ เรียบร้อยอะไปด่านต่อไปกันค่ะ เล่นตัวเดียวทั้งแมป <laughs> ไม่รู้จักเลยอันนี้ระเบิดแล้วก็ถอยหลังลองเอาตัวนี้ดูนะคะ มันดูน่ารักดีตัวนี้นะคะชื่อบอมบาดมินนะคะลองดูนะคะ ฮึบ โอ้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 เก็บสตอนระเบิดหมดเลย ทำไมโหดจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโหดอยู่ ถึงขั้นเก็บสโตนระเบิดได้แบบว่า เฮ้ยตัวนี้โหด ของจริง โอเค คือพื้นมันก็ระเบิดไป เฮ้ยมาข้างหน้าเลยเหรอมาข้างหน้าเลยเหรอ โอ้โหเสียงดังมาก นี่มันอะไร ระเบิดนิวเคลียร์ ซอมบี้ยังไม่โผล่หัวมาเลย โอเคฉันได้ยินเสียงกากระทั่วมาแล้วเสียงกากระทั่วมาแล้ว โอ้โห ตุ้ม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  โอ้โหไอตัวนี้โหดจริงโหดจริงทุกคนใส่นี้ก็ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร มา ต่อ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  ใส่ยาวๆใส่เรื่อยๆ อ่ะนิ่ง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 แป๊บนึงนิ่งแป๊บนึงนิ่งแป๊บนึง นิ่งแป๊บนึงอยากเห็นหน้าซอมบี้บ้าง อ่ะใส่ อ่ะใส่ โอ้โหโคตรโหด โอ้โหตัวนี้โหดจริง อ่ะกากระทั่วมาค่ะ โอ้โหกากระทั่วก็ตายแบบเร็วมาก โอเค นี่เราไม่มี law mover เราก็ยังผ่านมาได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ EP 55 เลเวล 55 อ่ะ ไปด่านต่อไปค่ะ โอ้ ตัวนี้ไม่เลือกแน่นอน ตัวนี้ไม่เลือกแน่นอน เพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถฆ่าซอมบี้ได้ อันนี้ทำให้ซอมบี้ที่อยู่ใกล้ไปถอยหลัง ส่วนตัวนี้ไม่ได้ทำ damage หรอ ส่วนตัวนี้สร้าง balloon mine mine คือสร้างระเบิดบอลลูนเหรอ แล้วตัวเนี้ย slow พวกซอมบี้ที่บินเหรอ งั้นตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเดียวที่สร้าง damage ใช่ปะอ่ะ ลองดูค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Boom Balloon Flower นะคะ โอเค สร้างบอลลูนใช่ปะสร้างระเบิดบอลลูนใช่ปะอ่ะปะอ่ะ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน มีแต่แพนไม่เคยเล่นทั้งนั้นเลยฮึบ ฮึบ โอ้ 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 <laughs> นี่มันเห็ดตัวนี้นี่ โอ้ เฮ้ย ว้าว โอ้ยโคตรโหด โอ้โคตรโหดโอ้ยตัวนี้โคตรโหด ฉันชอบ ฉันชอบ โอ้โหระเบิดทีเดียวระเบิดทั้ง map ด้วย โอ้โห อย่างโหด อ่ะฉันใส่รัวๆเลยนะ เราก็ยังรอดไปได้ทุกคน ฮึบ ฮึบ มันลอยถอยหลังด้วยเหรอ เนี่ยดูดิ มันลอยถอยหลัง มันเหมือนลอยไปจัดการซอมบี้ทุกคน ฮึบ โอ้ ไม่ เดี๋ยว สรุปมันจะจัดการไหมเนี่ย เดี๋ยวใส่ เอ้ย ฉันใส่นี่ได้ละ อ๋อ โอเค โอเค งั้นฉันไล่ใส่นี่แหละ ฉันไล่ใส่นี่แหละ ฉันไล่ใส่นี่แหละ โอเค ตูม ตูม โอเค ได้อยู่ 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 โอเค แต่ว่า plant food หมดแล้วว่ะ อันสุดท้ายแล้วว่ะ ฮึบ ทำไมระเบิดบอลลูนมันไม่ออกมาเหมือนตอนแรกวะ ฮึบ ออกมาสิพี่น้อง ทำไมไม่ออกมาเหมือนตอนแรกวะ อะไรอ่ะ อุ๊ย ตอนแรกก็ออกมาเยอะอยู่นะ ทุกคน อ้าวเนี่ย มันออกมาแล้ว ระเบิด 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 ตูม โอเค เฮ้ยแต่ว่าที่แน่ๆคือมันเหนียวอยู่นะมันเหนียวอยู่นะทุกคน มันเหนียวอยู่นะ เอาได้แล้วได้แล้วระเบิดอีกระเบิดโอเค เดี๋ยว ฉันจะใส่ทันเปล่าวะเนี่ย ฉันจะใส่ทันเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ตอนแรกนึกว่าจะแตกได้อยู่โอเค เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยสเปา บอลลูนมาสักเท่าไหร่นะตัวเนี้ยโอเค ผ่านพ้นไป เฮ้ยตัวนี้อะไรอ่ะโอ้ยตัวนี้ดูน่ารักอ่ะ Fire Poison P ก็คือมันจะมีติดพิษด้วยโอเค นั่งไล่ใส่ทั้งแมปเลยรอแป๊บนี่ไงติดพิษด้วยแต่ว่าเราต้องรีบจัดการไอ้เกสโตนนี่ก่อนนะคะ โอ้โห โอเค โอเค โอ้อย่างโหด เฮ้ยโหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คือจะบอกว่าซอมบี้โหดนะคะแต่ว่าตัวเราก็โหดเหมือนกันนะคะพืชของเราทุกตัวเนี่ยถูกอัปเกรดเป็นแบบเลเวลสูงหมดแล้วอะ ดังนั้น โอกาสผ่านก็สูงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอยากลองไงชอบมองภาพแบบนี้ <chuckles> โอเค โอเคแถวแรกน่า จะถูกทำลายนะคะเพราะว่ามีการกันทั่วเยอะทุกคน เรียบร้อยค่ะ เอามา เดี๋ยวลองใส่ power plant ดูpower booster plant นั่นแหละ โอเค ยังรอดค่ะ57 57อ่ะไปอ่ะลองดู58นะคะอันนี้เป็นอันสุดท้ายละ เฮ้ยฉันว่าตระกูลพวกเนี้ยแม่งดีว่ะไอตัวแบบหน้าตาแบบอย่างเงี้ย Boost Magic Plant Magical Plant เฮ้ย ไม่ work Boost Strength Shooter เอ้ยอันนี้โอเค อ่ะลองอันนี้ดูอันนี้ใช่ปะอ่ะโอเคมันเป็นตระกูลมิ้นใช่ไหมเนี่ยพวกเนี้ยมันเป็นมิ้นหมดเลยอะทุกคนอ่ะลองดูค่ะว่ามันจะเอฟเฟกต์เป็นยังไง ใส่ โอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ยโหด เฮ้ยดี อ่ะงั้นใส่ให้หมดเลย ฮึบ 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 อ้าวเดี๋ยวมันแม่งระเบิดด้วยว่ะ แสดงว่าเราต้องใส่เรื่อยๆทุกคนดูดิมันไล่ระเบิดไปทีละอันทีละอันทีละอัน ใส่เต็มแมปไม่ได้ ไม่เป็นไร เร่งเวลาหน่อยค่ะ เร่งเวลาเร่งเวลา ฮึบใส่ดักด้วยใส่ดัก โอเค โอเคต้องใส่ให้ทันกับ ซอมบี้ที่มา โอเค ใส่ booster ได้ไหมใส่ booster ได้ใส่ booster ไม่ได้ ฮึบ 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 อย่าให้มันเข้าบ้านเชียวเพราะว่าบ้านเรา ไม่มีอะไรป้องกันแล้ว แถวนี้ ฮึบ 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 โอเค โอ้เร่งเวลาหน่อย ฉันรู้สึกเวียนหัวมากเลยทุกคน สายตาเนี่ยมองแต่กระแพนอย่างเดียวเลยไม่ได้มองซอมบี้เลย มองกระแพนอย่างเดียวเลย ฮึบ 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 เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อโอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ๊ยมาเยอะจัง โอเค โอเค ไอ้ลูกเล็กเด็กแดงมันมาเยอะจัง ฮึบ ฮึบ โอเค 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 อะ กักกันทั่วเยอะมากทุกคนกักกันทั่วเยอะมาก รู้สึกว่าหลังๆเราก็จะโหดแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าแมปนี้แตกนะคะก็เดี๋ยวย้ายไปแมปอื่นค่ะ ฮึบ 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 ยังไม่เสร็จอีกเหรอยังไม่เสร็จอีกเหรอเสียงแม่ง ดังมาก โอเค โอเคเมื่อยมือแล้วเนี่ยฉันเมื่อยมือแล้วเนี่ย เมื่อยมือมากเลยเนี่ย หยุดก่อนไหมเหลือแถวบนแถวเดียวแล้วนะ โอเค โอเค นี่วางทับซอมบี้เลยเรียบร้อยค่ะ โอ้ เอายังไม่หมดเหรอเหนื่อย อ่ะให้พี่เขาเดินไปก่อน ให้เขาได้มีโอกาสเดิน เหลือ2ตัวเนี่ยนะ โอ้น่าสงสารจัง ตูมเรียบร้อยค่ะชนะเรียว โอเคสำหรับวันนี้นะคะ EP ลองของนะคะเดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวมาต่อ EP ต่อไปใน part หน้าค่ะบ๊ายบาย